ทุกคนรู้ไหม ว่าทุกนี้ มันยากจน จนชิบหาย ไม่มีเงินสักบาทอยู่ในกระเป๋า ผมต้องมาหาสมบัติ มาขุดดิน ขุดทราย ชีวิตมันท้อ ผมจะทำยังไงดี ผมจะควรทำยังไง ให้ผมเลิกเป็นบ้าสักที วันนี้เราอยู่ในเกม ขุดล่าสมบัตินะครับ ในทะเลทรายนะ ในทะเลทรายตะวันตก วันนี้ผมจะหาสมบัติว่าผมจะได้อะไรบ้าง และผมจะต้องเอาไปขาย ในหน้าปกเกมมันขึ้นว่า 20 วัน เพราะฉะนั้น ผมต้องล่าสมบัติ 20 วัน แต่ว่าผมไม่ถึงหรอก เผื่อทุกคนน่าจะเบื่อเกินไป แต่มันถึง 20 วัน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณพร้อมจะดูคลิปนี้ ก็ขอให้คุณ เอานิ้วชี้ไป จิ้ม กดถูก กดถูกไลค์ หรือไม่ชอบก็ no like ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปผมติดลบ ก็ช่วยกัน กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเป้าหมายนั้นในอนาคตนะครับ ทุกคนช่วย กันกดติดตามด้วยนะ กดไปที่ปุ่มสีแดงของคุณ กดเข้าไป แล้วก็ ถ้าพร้อมกันแล้ว ถ้าคุณกด ครบ ทุกปุ่มแล้ว ก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ Let's go.
มาเลยครับ มาเลย กูจะขุดแล้วเว้ย ตรงเนี้ยเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิด กดผิด ขอโทษครับ มาถึงก็เริ่มผิดเลย เฮ้ย โอเค จุดสีแดง เอาพลั่วมา ขุด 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 อ๋อ นี่ไง โอเค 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 ชึบก็ให้ ตักพระ ชึบก็ให้ ตักขึ้นมา ชึบ ชึบ ตักขึ้นมา วุบปับ อุ้ย อะไรอ่ะ ขึ้นสีเขียว คือ ฮะ ไป เราต้องตรวจก่อนว่ามีอะไร มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนู้นคุณ อยู่ตรง อยู่ไหนอะ ตรงนี้ป่ะ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ เอ้า หายเฉย อยู่นี่ โอเค อยู่นี่ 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 เอาลงมา ปั๊บ ปั๊บ ขุดดิ ขุดลงไป ชีวิตจนๆของผม ผมจะทำให้คุณปุ๊บจะ แล้วมึงมาชิงกูทำไม อ้าว เฮ้ย อุ้ย เพชร เพชร ไอ้เหี้ย เพชร เอา ไอเด็กเหี้ย แม่งเอ้ยมึงมาขุดที่กูทำไมเราน้องแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ยโอเค ทุกคนครับ บอกแล้ว สังคมเกม มันกลั่นแกล้งผม ผมทำผิดอะไร ผมแค่มาหาเงิน แต่มีคน ลักขโมยเพชรกูไป ไอเด็กเหี้ย เริ่มต้นวันแรกก็ชิบหายแล้ว กูดูเดี๋ยว กูขุด RPG มายิงมึงเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูขุดไปเจอขี้หมา เดี๋ยวตรงนี้ มันขึ้นสีเขียวเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย หันแน่อยู่นี่นี่เอง คุณซับกูอยู่นี่ เอาโปรมา ทักเข้าไป จุ๊บปุ๊บ โอ้ตุ๊บ ปุ๊บ ตักขึ้นมา ปุ๊บ ขี้ออกแล้วโอ้ย จุ๊บ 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 จบ ปั๊บ ขอเช็คก่อนนะครับคุณว่าเผื่อมันผิด เผื่อมีพลาดทางเทคนิค เอา ไอ้จุดสีเขียวกูไปไหนแล้ววะเดี๋ยวก่อน จุดสีเขียวกูหายแล้วนึง ว้าวเดี๋ยว มันอยู่นี่ใช่ปะ อันแน่ขึ้นสายลุงด้วยไอ้น่าจะเป็นของดีแหละไม่ใช่ขี้หมา ขุดไปเจอขี้หมา เลย พูดเลยไปจุกขุดไปเจอขี้หมานี่ฮาเลยนะเฮ้ยเฮีย ขี้หมา ทุกคนดูก่อน โอ้โหมึงดูของ ที่กูขุดได้ดิ แม่งเอ้ย โอ้โห ตะกอก ไอ้นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่แต่มึงดูนี่ กระป๋อง ขวดเบียร์ แล้วก็ตะขอ มันสุดจริงๆเลยแต่กูจะรู้มาหน่อยนึงหาเพื่อนกันก่อนดีกว่าทุกคนไปหาเพื่อนก่อน เราต้องไปหาเพื่อนที่มันปึ้งเฮ้ย สวัสดีเพื่อน โอ้โห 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 มึงดูของกูดิเล็กมึงดูของกู มึงดูของกู ไอ้ สนิมเกลือไอ้เหี้ย ของกูสนิมเกลือ กูต้องเก็บของมึงให้ได้กูต้องเก็บ เก็บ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 ดิวะเก็บเก็บโอ้ โอ้ยน้อง ไอ้นี่กูลักขโมยไม่ได้ ไอ้นั่นกูลักขโมยเพชรกูไป ไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ชิบหาย เดี๋ยวมึงเจอ มึงเจอระเบิดนิวเคลียร์ กูจะมาถล่มบ้านมึง แม่ง <laughs> กูโกรธอะไรของกูเนี่ย โกรธแล้วนะ ตรงนี้แน่นะ ไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่นะไอ้สัตว์ เฮ้ย อะไรอะ แสงอะไรอะ เมื่อกี้แสงอะไรอะเมื่อกี้ ทุกคน เมื่อกี้แสงอะไรอะ มันขึ้นรอบตัวผมเอาแสงสีทองอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ เร็วๆ ขุดเร็วๆ แม่งขี้กูออกแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย ชิบหาย กูเหนื่อยนะนี่ หน้าที่เนี่ย หน้าที่งานนี่แม่งกูเหนื่อยเลยทุกคน มันเหนื่อยจริงๆอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว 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 กูดูทะลุได้เมื่อกี้ ทุกคน กูดูทะลุได้เมื่อกี้ เอา ดูไม่ได้แล้ว ดูไม่ได้ กูต่อเอา มันจะลึกแค่ไหนเชียววะ ฮะ มันจะลึกแค่ไหนเชียว ถ้าไม่ใช่ในเกมนะ เดี๋ยวกูลองดูก่อน ไม่มี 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 โอ้ยเหี้ย กูต้องหลอกทุกคน แม่งขุดมาลึกขนาดนี้แม่งไม่เจออะไรเลย เวรกรรม เวรกรรม แม่ง ตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะ โอเค ใช่ด้วย มา เดี๋ยวกูขุด จุ๊บ จุ๊บ บบ ถ้าได้ขวดอีกได้ไอ้เหี้ย ชุบ จุ๊บ เฮ้ย ลึกกว่า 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 อยู่ลึกกว่า อยู่ลึกกว่า มันอยู่ลึกกว่า มา จุ๊บเข้าให้ เอา ได้แล้ว กูได้อะไรเนี่ย เดี๋ยว เขาดูไหนอะ กระเป๋าอะดูตรงไหนวะ เราขายของตรงไหนวะ เคยรถถังมาเนี่ย อีดอกแล้วก็บวยเพชรกู <laughs> เฮ้ยขายของตรงไหนวะทุกคน เขาขายของตรงไหนเนี่ย นี่ มึงดูราคาแพง มึงดูนี่ บอกเลยราคาโคตรแพงบอกให้ขวดนึงเนี่ยเป็นหมื่น หมื่นเป๊ะจริงๆด้วย <laughs> เป็นหมื่น ไอ้เหี้ยขวดราคาเป็นหมื่นทุกคน ไอ้เหี้ยไม่ได้พูดเล่นด้วยไอ้เหี้ย จริงนะ ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูขึ้นมามันขึ้นมาขึ้นมา มันขึ้นมา ไม่ตรวจช้าชิบหายโอเคถูกด้วยมาขุดเลย โอ้ยเจอกูเจอแล้วกูเจอแล้ว โอ้โห ดูหีบก็รู้ว่าเป็นขวดมีทองเยอะขนาดนี้น่าจะราคาเป็นล้าน เห็นทองเยอะขนาดนี้บอกเลย เอาพ่อค้าเอามาส่งเอามาขายแล้ว เอามาขายได้พ่อค้าเอาไปเลย กูอยากกระทืบพ่อค้า จริงๆเลย ดูมาตรวจไหมตรวจไหมตรวจไหมเผื่อมันตรงนี้โอเคได้เลยวะกูไม่เอาหีบนะอย่าหีบอีกนะ กูไม่ยอมหีบแล้ว ไม่ละ กูไม่ไหวแล้ว อื้อ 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 เอาแล้วที่กูขุดอ่ะ <laughs> แม่ง มันลี มันลีของกูไปอ่ะทุกคนหนีเกมดีจริงๆเลยแม่ง ขุด ขุด กูไม่ท้อต่อความยากลำบาก กูจะเอาเงิน จะเอาเงิน มัน เวลาเป็นเงินเป็นทอง เอาได้แล้ว ไอ้สัตว์ได้ของเดิม เดี๋ยวกูลองไปขายดูนะครับเผื่อราคาดีกว่าหีบ เผื่อราคามันดีกว่าหีบทุกคน มึงดูนะมึงดูนี่นะมึงดูตะขอได้เท่าไหร่ ถ้าตะขอได้ราคาดีกว่าหีบนะเดี๋ยวมึงเจอดีพวกเขา ไป ได้เท่าไหร่ 4 บาท โอ้ย <laughs> ไม่ได้4 บาท นี่เข้าใจได้นี่เข้าใจได้เออนี่เข้าใจได้แต่หีบแม่งราคา500กูไม่เข้าใจ แม่งเอ้ยของมันก็ไม่ ของมันก็ไม่ได้ ของมันก็ดูดีอยู่นะ ไอ้เหี้ยที่เดิมจริงด้วย เชื่อไม่ได้แล้วไอ้จุดสีเขียวๆเนี่ยไม่ ขุด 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 ไม่ใช่ลึกอยู่นี่เหรอ โอ้ยน่าจะเป็นของดีมั้งน่าจะเป็นของดีแหละ อยู่ลึกขนาดนี้ นั่นไง โอ้โหได้เลย ถังเบียร์ใช่ไหม ถังเบียร์ในถังเบียร์ของโจรสลัดอะ พูดถูกไหมเดี๋ยวลองไปขายดูแล้วราคาเท่าไหร่500อีกนะอย่าด่าพ่อค้า500ไป500ไป500นี่เหลือ30 บาท กูอุตส่าห์ให้มึงไปกินเบียร์ ก็เบียร์มันไม่เลยอ่ะพี่แต่ทรายให้กูทำเหี้ยเลี้ยไป50 บาทนั่นแหละโอ้โหไม่ ห่วย โจนิ้วกลางให้มึงเนี่ยไม่ได้เวรโอ้ย พอ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าคุณชอบ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะ เอาแล้วกวนหลังทำไม ส่วนนี้ ขอลาไปก่อน เอาอีกแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุกรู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 